การกลับมาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย เป็นเรื่องสำคัญของชีวิต ที่เรามองนะคะ ตอนนี้มีหนุ่มสาวหลายคนมากที่กลับมาอยู่ลำพูน แล้วเลือกที่จะทำเกษตรอินทรีย์ มันคือการกลับมาเพื่อ ได้ทดลองเรียนรู้ การใช้ชีวิตแล้วก็การพึ่งตนเอง ในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วคนรุ่นใหม่หลายๆคนก็เลือกที่จะ เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบพึ่งตนเอง
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ฝึกตัวเองแล้วก็อยากจะดึงเอาความสามารถในเรื่องต่างๆออกมาใช้ เท่าที่ สติปัญญาผมจะมี
เราเลือกเดินทางนี้ เพราะเราต้องการได้สุขภาพที่ดี เราต้องการดูแลครอบครัวของเราให้พวกเขาได้สิ่งที่ดีที่สุด
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเรา อยากให้เมืองลำพูน ได้มีการอยู่กันกินที่ดีขึ้น
จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีที่มีฐานทรัพยากรที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นดินน้ำป่า
ในเมื่อเรามีพอที่จะมีพื้นที่ พอที่จะทำได้ก็น่าจะพลิกมาทำตัวนี้ไว้ฮะ ถ้าผลไม้ที่ออกในช่วงของการเปิดตลาดของเราก็จะ นำผลไม้เหล่านี้ครับที่ปลอดภัยบ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าสารเคมีใดๆในการให้เพาะปลูกนะฮะเราก็จะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าเหล่านี้ไปวางจำหน่ายให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันที่ตลาด LOVE POON POON ของเรา
สุขภาพคนเราสำคัญมาก เมื่อก่อนป้ากับลุงอยู่เมืองนอก ได้กินอาหารหรืออยู่อย่างธรรมชาติ ก็กลับมาเมืองไทยมาเห็นสภาพของเมืองไทยกินอยู่แบบ อันตราย
พอดีบังเอิญเราสองคนมีสวนอยู่เนาะก็เลยมาช่วยกัน มาช่วยกัน ทำสวนตัวเนี้ยคือมันเป็นสวนตัวอย่าง เราจะปลูกพืชหลายๆชนิดครับคือมีทั้งสมุนไพร เนี่ยอย่างที่หันตั้งหลังนี่ก็ผักเชียงดาเนี่ยครับแล้วก็มีมะลำไยพ่องมีต้นผักจิก ซึ่งเอาไว้ยำกินกันพ่องเนี่ยครับ
เราก็เลยมีจุดประสงค์ว่าเราอยากจะเอาของที่เราผลิตนี้เข้าไปเสนอในจังหวัด ให้รู้ว่าคนขายที่ผลิตเองกับคนซื้อกินเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ผูกพันกัน รู้ที่ไปที่มาของแหล่งอาหาร แล้วรู้ว่าอะไรมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ตามฤดูกาลอะไรทำให้เราดูแลตัวเองได้พอเราดูแลตัวเองได้เรามีความสุขครอบครัวมีความสุข เราก็สามารถที่จะดูแลในสังคมรอบๆข้างเราได้
เราอยู่ในชุมชนนี้ เราต้องช่วยกัน ทำให้ชุมชนมันน่าอยู่ ไม่ใช่เฉพาะว่า ที่ที่ผมอยู่อย่างเดียว ความสุขมันต้องเกิดขึ้นได้จากชุมชนรอบข้างด้วย
คือเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตลาดเรื่องของการขาย แต่เป็นตลาดเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคเกษตรกรหรือเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในตลาดแห่งนี้ครับ
ให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ได้สร้างสรรค์เมนูเมนูอาหารจาก ป่า
ซึ่งไอเนี้ยจะเป็นพื้นที่ให้คนหนุ่มสาวได้มาแลกเปลี่ยนกัน ทั้งความรู้ทั้งทักษะ ทั้งวิธีการ แล้วก็ทรัพยากร
อยากจะ เพาะหรือทำอะไรก็ได้ที่มันระยะสั้นสามารถทำหาเป็นรายได้ ก็เลยมองมาที่ต้นอ่อนทานตะวันค่ะเพราะเจ็ดวันสามารถตัดขายได้เลย ดังนั้นเราต้องหาเมล็ดพันธุ์ ที่ปลอดภัยไม่มีสารยาเคลือบ แล้วพืชอีกตัวหนึ่งนะคะที่ ที่ทำ คืออันนี้ก็คือดอกชมจันทร์นะคะ มันเป็นค่านิยมเป็นกระแสของสาวๆที่อยากจะทานแล้วเพื่อให้สามารถให้ กินแล้วหุ่นสวยดูดีอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดอกชมจันทร์มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆและมีรสชาติอร่อยด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงกิมจิ เด็กจะหยิบง่าย แต่ถ้าพูดถึงผักดอง ผักกาดส้ม เสี้ยนส้ม เด็กจะไม่จับเลย เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าอาหารสองชนิดเนี้ย มีคุณค่าทางอาหาร แล้วก็ ภูมิปัญญาในการทำที่เหมือนกัน ก็คือการถนอมอาหาร เช่นกันในตลาด LOVE POON POON ของเราก็จะมีเมนูกิมจิ เมนูอาหารซึ่งคงวัตถุดิบและ วิธีการ คอนเซปต์หรือว่าภูมิปัญญาที่พวกเราได้ทำ รุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ทำกันไว้ ทางลำสปูนเอง ทางพี่ยุ้ยพี่ตะ มีแนวคิด ในการที่จะผลิตขนมปัง ด้วยการที่ ลูกสาวลูกชายหรือว่าตัวเองเป็นคนชอบทานขนมปัง แต่ว่าขนมปังนั้นจะออกมายังไงให้ไม่เกิดโทษ คุณสามารถไปลองได้ที่ตลาด LOVE POON POON ขนมปังโฮลวีตที่ทำมาจากยีสต์ธรรมชาติ และเรายังมีกิจกรรมในการสาธิตการทำขนมปังแบบง่ายๆ มีประโยชน์ ได้ที่ตลาด LOVE POON POON ค่ะ
ผู้ผลิตเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ห้าคนสิบคนเหมือนเดิมละ แต่มันกำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน มีคนรุ่นใหม่ หลายๆคนที่กลับบ้านมาเพื่อที่จะมุ่งมาในแนวทางนี้
รีบเลยนะครับ เตรียมถุงผ้า ตะกร้า ปิ่นโต หรือถุงพลาสติกมือสองเก่าๆก็ได้นะครับ นำมาใช้ในตลาด LOVE POON POON ของเรา
ตลาดที่เป็นธรรมแท้จริงและยั่งยืน
เป็นที่ที่ผู้ผลิต ผู้ขาย และผู้บริโภคได้มองเห็นหัวใจของกันและกัน
ก็อยากจะเชิญชวน พี่น้อง ได้มาแบ่งปันนะครับอาหารที่มาจาก จากป่าจากธรรมชาติ
ครับถ้าอยากเข้าถึงอาหารที่ดีนะครับอาหาร Food for All นะครับเป็นของทุกคนนะครับก็เรียนเชิญที่ตลาด LOVE POON POON ครับเพราะว่าเราคัดเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับทุกๆท่านครับ